แล้วก็วันนี้มึง
อะไร
กับมึง
ไม่เกี่ยวเลย
พ่นสีรถกูมึงดู
เฮ้ยแก แก
เนี่ย
อะไรเนี่ยเจ็ดเจ็ดปีไม่ออกสักที
อ่านดิ พวกพก sniper ด้วยพี่ครับ รับจ้างมาพี่ จัดให้หน่อยดิพี่ นี่ครับน้องๆบอกว่าพี่แบงค์เราไม่แจกรถเหรอ
เฮ้ย จะแจกจริงเปล่าวันนี้วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะ
รถมาแล้ว แจกจริง นี่ไง แจกจริง
เฮ้ย
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายและรวมทุกท่านเลยครับโอ้โหพี่น้องสจวันอินฟินิตี้แบงค์คนดูคือวันนี้พี่มีเกมจะมาแนะนำ
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ย เกมอะไรกะ
สัตว์มาถึงเล่นเกมอะไรให้มึงเล่นเกมอะไรวะ
ฮะ
เล่นเกมอะไร
กูเล่นมังกี้จัมป์
เย็ด
ลิงกระโดดอย่างเดียวเลยกูอ่ะ
เหี้ยลิงกระโดดว่ะ
มึง
อะไร
กับมึง
กูกูกูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวกูไป
อะไร ไม่เกี่ยวเลย
พ่นสีรถกู
ใครเขาพ่นล่ะ สันขวานเกตนุ่น
พ้นหรือเปล่า
มึงดู
คนเดียว
พ้นหรือพ้น
คน
คน
มึงดู
เฮ้ยแก แก
เนี่ย
อะไรเนี่ยเจ็ดเจ็ดปีไม่ออกสักทีลุงข้างบ้าน
อ่านดิ ไอ้แก อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
หำยาว
สามนิ้วสามนิ้ว
คือกูเนี่ยต้องการที่จะเอารถไปล้างอย่างมากแต่ว่าคาแคร์บอกว่าน้องครับมันจะต้องทำสีใหม่ครับน้องๆมันจะต้องนู่นนี่นั่นก็เลยคุยกันไว้แล้วว่าเดี๋ยวต้องให้ไอ้เฮียยักษ์เอารถไปจัดการให้แต่ว่าก่อนที่จะไปเดี๋ยววันนี้เราจะลองไปขี่รอบเมืองดู
เออ เอ้ย เฮ้ย
เราจะไปเที่ยวไทยวัสดุพอดีเราจะไปซื้อของมาไว้ที่โรงกลึงก็เดี๋ยวเราจะขี่แล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าเวลาเราขี่ผ่านตรงนี้จะมีคนแบบว่าสนใจไหมแล้วเราก็จะเปิดกระจกแล้วบอกว่าไม่ออกสักทีสัตว์เอ้ยเราจะพูดอย่างนี้ครับ
เออ อ่า เออ
ก็ลุงข้างบ้านแม่งชอบทะเลาะกับเรานะครับประมาณนี้แหละครับไป
ใช่เหรอเออ
น้องพี่สัตว์ ไป คนดูครับก็เดี๋ยวเราจะแวะที่แรกเลยคือปั๊มน้ำมันนะคนดูนี่
เฮ้ย เอาจริงดิ
มึงว่าเอาปะล่ะมึงว่าเอาเรื่องปะล่ะ
เอาเรื่องดิ
นี่เดี๋ยวกูแวะเติมมากันเลยสัตว์รถกูไม่มีน้ำมันไอ้เหี้ย
อ้าวไอเอ็มนี่หว่า
นี่ไม่มีบีเจ็ดนะเว้ย
เนี่ยรถกูไม่มีน้ำมันไม่มีบีเจ็ดเรื่องกูกูเติมนี่น้ำมันนี่ออกเทนร้อย
เออ โอ้โห
ไอ้สัตว์มึงไม่รู้จักอะออกเทนร้อย
เฮ้ยวนก่อนวนก่อน
เต็มถังนี่หมื่นไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมีคนมองด้วยมีคนมองด้วย
เนี่ยเนี่ย มีคนมองมีคนมองมีคนมอง
โอ้ยมองเต็มเลย
มีคนมองไอ้เหี้ยพวกอ่านบานเลย น้องครับ น้องน้อง น้องรักลุงหรือเปล่า น้องบอกไอ้สัตว์พากูติดคุกไอ้เหี้ยไปลุงข้างบ้านครับลุงข้างบ้านคือเราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ให้อ่านข้างรถกันชัดเจนนะครับกูไม่ได้เป็นพ่นคนพ่นนะ
อ๋อเรื่องข้างบ้าน ผมก็ไม่ได้คนพ่นไอเกตพ่น
กูไม่ได้เป็นคนพ่นใครที่เป็นคนพ่นก็ไปรวบเอาแล้วกัน
เออ
นะครับไม่เกี่ยวกูเดี๋ยวรอเติมมาก่อนนะครับมาดูก็เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองถามเด็กปั๊มดูว่ารักลุงว่าไป
เออ
เฮ้ยเฟรม
เออ
เอาไปละ เอาห้าร้อยสแกนได้ปะ
มันงานง่ายเนี่ย
เอาดีเซล
มันมีโซมีสิบนะครับ
ได้เติมได้ปะล่ะ
ครับผม ได้เหรอเนี่ย
เมื่อไหร่ลุงจะออกวะ
ไม่รู้เนี่ยอีกนานอยู่
เบื่อปะ เบื่อฮะ
นิดนึงเนี่ยนิดนึง
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยปิดกระจกปิดกระจก
เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูดิพวกพก sniper ด้วยพี่ครับ รับจ้างวะพี่ จัดให้หน่อยดิพี่ แต่ว่าเด็กเขาคนดูไอ้เหี้ยเขาบอกว่าตังค์ไม่ถึงไม่ไปแล้วครับ คนดูครับเดี๋ยวเราตัดภาพไป ข้างหน้ากันไป โอเคครับเราก็กลับมาอยู่ที่บ้านสจรางวัลแล้วเพราะว่าขี่ออกไปแล้วตำรวจเรียก
เออ
ไปปรับทัศนคติก็เลยเอารถไปล้างแล้วให้เขาไปทำให้มันใช้ได้วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องนี่ครับน้องๆบอกว่าพี่แบงค์เราไม่แจกรถเหรอ
อ่า เฮ้ย จะแจกจริงเปล่าวันนี้วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะ
รถมาแล้ว แจกจริง นี่ไง แจกจริง
เฮ้ย รถใครเดี๋ยว
แต่ว่ายังไม่แจกวันนี้
เอาแจกวันไหนอ่ะ
เพราะว่า เขาเลื่อนนะครับคนดูพอดีไอ้ร้านที่เขาขนส่งรถให้พี่อ่ะเขาเลื่อนก็เลยโอเคงั้นงั้นเราก็มีเวลาเดี๋ยวเราจะปั้นรถคันนี้ให้
เย็ด
บางลงฉีดสตาร์ทมือสตาร์ทนิ้ว
ไหน เย็ดตาร์ทง่ายเครื่องฟิตจัด นั่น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 
ว่าแอกปะ
แอคดิ
แจกกันไปเลย
เย็ดแจกบังลมด้วยว่ะเฮีย
น้องๆอยากให้ใส่ล้อสีอะไรคอมเมนต์กันมานะครับล้อสีอะไรแล้วก็ชุดสีสีอะไรคอมเมนต์กันมาแต่ว่าใจก็อยากให้มันเป็นสีนี้เลยมันจะได้ตรงรุ่นไง
อ่า
นะ รถเดิมๆ
เย็ด รถเดิมๆจะมาจะมา
กระจกพับด้วย
โอ้ยกระจกพับ
คือคันนี้พี่บอกแล้วว่าเดิมจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยมาดูดูใต้เบาะ
เฮ้ยในโต
นี่ ชุดทะเบียนพร้อมโอนอยู่ที่นี่เลยเล่มเขียวนะครับผม
อะไร เย็ด
พร้อมโอนรถคันนี้
เอ็ดไม่ขาดด้วย
ไม่ขาด
โอ้โห ไม่เหลืออีก
เฮ้ยน้องชุดใหม่มันยังไม่มาพี่ขออภัยด้วยนะ
เออ
ก็คันนี้เดี๋ยวพี่จัดให้เลย ก็หลายๆคนบอกว่าพี่แบงค์ครับ ไอ้คันเนี้ยมันจะ step ไหนจบพี่บอกเลยว่ามันจบตั้งแต่ห้าเจ็ดล่างเดิม
อ่า
ห้าเก้าล่างเดิม
อ่า
ห้าเก้าชักห้า
เออ
หกหกชักห้า
เออ
หกหกชักเจ็ด
โอ้โห
หกแปดชักเจ็ด
โอ้โห
แปดสิบชักเจ็ด
ไอ้เหี้ย
แปดสองชักเก้า
โอ้ ย้ายหลัก
อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ลูกอะไร X-Max ก็เปล่า
จบนี่เดี๋ยวพามาดู
อ่า
ล่าสุดนี่ไปฉายแสงมา
อ่า
ขอขิงหน่อย มีเอ้ยสัตว์เสื้อพวกมึงซื้อไม่ทันกันแล้วใช่ป่ะเล่นกันสามพันแล้วนะ
เออ เฮ้ยนี่รถใครอ่ะ
เฮ้ยอันเนี้ยเป็นรถของ เด็กข้างไข่พี่เองรถกู
เย็ด
ไม่ใช่พี่พูดเล่นก็
<laughs>
คันนี้นะครับเป็นรถสเต็ปหกชักห้าสี่วาล์วดูดูฝาด้วย
เหี้ยซีวาวอ่ะ
ฝาช่างพัดนครสวรรค์เขาบอกว่าทำมาแล้วมันวิ่งไม่สุดมันสจ
เย็ด เออเหอ
เขาก็เลยอยากจะให้สจทำให้
จริงเหรอ
พอดีน้องอีกคนหนึ่งเคมมาก็เลยโอเคครับเดี๋ยวจัดให้นะประมาณนี้พวกพวกกันในขอนแก่น
อ๋อ เขาอยู่ไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าอยู่ไม่ได้โดนอีเขียวแดกหลับ
เห็นเห็นคันส้มไหมล่ะนะกองอยู่แล้วล่ะ
เนี่ยแดกประมาณเนี่ยมึงเห็นไหม
ไหน
หลอดยาวไปหมดอะ
โอ้โห
นี่ขนาดดูดขนาดนี้ไม่ทันเลยนะ
หรอ ยังไม่ทันอีกเหรอ
ไม่ทันรถเราแรง
โอ้โห
ฝากด้วยแล้วก็เอ้ยนี่มึงทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อทำเบรกอยู่มหาชัย
ทำเอง
บอสเบรกอะนะ
บอกเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยที่ขายของ
ขายของ
ครับก็ ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะมาบอกว่า เดี๋ยวจะแจกแน่นอนไม่ต้องกลัวน้องๆก็ทำตามกิจกรรมซื้อครบ พันห้าร้อย นะครับแล้วก็ไปโพสต์หน้าเฟซรับของแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็
อืม
ส่งไปให้แอดมินแล้วเขาจะตีตั๋วให้คุณหนึ่งใบนะครับเพื่อมาสุ่มจับฉลากของเรานะครับผมพี่บอกเลยว่างานนี้เด็ดแน่นอนแล้วก็ใครที่ไม่ชอบเรื่องเขามาพ่นสีรถพี่พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ทำคลิปไปช่วงต้นคลิปก็ไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็สมาคมข้าราชการทั้งหลายแหละใครทั้งชอบและไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับณที่นี้นะครับไม่อยากให้เป็นการน้ามาเบื้องต้นรถส่งเข้าอู่สีไปแล้วนะครับ
อ่า
<laughs> ก็โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แอดไป แอท เอส เจ สิบเอ็ด สิบสอง ไปสวัสดีครับ